เป็นนายหน้ามือใหม่จะเลือกทรัพย์แบบไหนดี วันนี้ใครที่เริ่มต้นทำอาชีพนายหน้าอสังหาครูเชื่อว่าทุกคนมีคำถามนี้ว่าเริ่มต้นจะเลือกทรัพย์แบบไหนมาขาย สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ วันนี้ถ้าคุณเป็นนายหน้ามือใหม่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาทำงานในวงการอสังหา คุณต้องมีคำถามอยู่ในหัวแน่นอนเลยว่าคุณจะเลือกทรัพย์แบบไหนมาขายดี วันนี้ครูจะให้เทคนิคจากประสบการณ์ตัวเอง ถ้าคุณเริ่มต้นอาชีพนายหน้าให้คุณเลือกทรัพย์ที่อยู่ใกล้ๆกับตัวคุณ คือเพื่อนบ้านคุณ พ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณ เพื่อนเพื่อนคุณ ในบริเวณรอบๆตัวคุณอ่ะให้คุณเลือกทรัพย์จากรอบๆตัวเอง คุณยังไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปเจาะว่าขายเฉพาะบ้านเดี่ยว หรือคอนโด หรือที่ดิน หรือจะปล่อยเช่าอย่างเดียว ถ้าคุณเป็นนายหน้ามือใหม่ แน่นอนทุกคนอยากได้เงิน การที่เราจะสามารถผลิตเงินได้เร็ว เราจะต้องมีทรัพย์ที่หลากหลาย นั่นคือคีย์สำคัญ ดังนั้นถ้าคุณเป็นนายหน้ามือใหม่ คุณอยากจะได้เงินเข้ามาเร็วๆ คุณก็ต้องเก็บทรัพย์ทุกประเภท ทุกประเภทที่อยู่ใกล้ตัวคุณทำไมถึงต้องเลือกสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เพราะมันจะทำให้คุณรู้จักพื้นที่ ถ้าคุณรู้จักพื้นที่ลูกค้าถามทางจากปากซอยไปถึงทรัพย์สินที่เขาสนใจน่ะ กี่กิโลคุณสามารถตอบได้เลยจ้านมีอะไรบ้างออกมามีอะไรบ้าง มีตลาดนัดมีเซเว่นมีโรงแรมมีโรงเรียน คุณจะรู้จักพื้นที่ดี เพราะว่ามันอยู่ในละแวกที่คุณคุ้นเคย ดังนั้นถ้าคุณทำอาชีพนี้เริ่มต้นคุณจะต้องเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญ การที่คุณทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ดังนั้นถ้าใครเป็นนายหน้ามือใหม่ถามว่าหาทรัพย์แบบไหนดี เก็บทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณ อยู่รอบๆบริเวณคุณที่คุณรู้จัก เก็บทุกอย่างเอามาขายก่อนจากบริเวณที่ใกล้ตัวเอง เพราะมันจะทำให้คุณไปมาสะดวก และคุณเป็นคนพื้นที่คุณเป็นคนในละแวกนั้น คุณจะรู้จักพื้นที่ดี เมื่อคุณสามารถอธิบายลูกค้าได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน คุณจะดูเป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาในทันที และเมื่อคุณดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ มันจะสร้างความน่าเชื่อถือต่อสายตาลูกค้าที่ได้พูดคุยกับคุณ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะต้องเน้นก็คือทรัพย์ใกล้ ๆ ตัวคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาประกาศขายเขาประกาศเช่า เอามาเข้าพอร์ตของคุณให้หมด นี่คือจุดเริ่มต้นของนายหน้ามือใหม่